สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการงัดหัว นะครับ การวางเป้าการยิงหัวการอะไรนะครับ ก็คือ <coughs> อย่างแรกนะครับ มันจะมีการงัดหัวขึ้นใช่ไหม ก็คืองัดขึ้นเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดู นะครับ งัดขึ้นนะอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคน มันก็จะมีงัดขึ้นซองควงก็ได้นะครับ เฮ้ย งัดขึ้นซอง แบบ Desert แต่มันก็อาจจะมีว่าวไปบ้างนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ งัดธรรมดาอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็มาขึ้นไปข้างบนกัน มาขึ้นกันทำไม มันสำคัญหรอ การขึ้นไป ไม่สำคัญหรอครับ ขึ้นมาเนี่ยมันแรงตรงไหนวะ ก็อยากรู้ อยากทำทำไม มาดิผมลองงัดเสมอ เพื่อจอ คนให้งัดเลย แต่ระยะใกล้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ทำได้เฉย หัวแตกค่ะ อาจจะ2 นัดหรือ1 นัดก็ได้ครับ แต่ว่า ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ก็งัดได้ทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมแต่ อยู่ที่ความถนัดนะครับ ก็คืออันนี้ ในคอมมันก็ต้องเลื่อนเมาส์ W S D D แล้ววะ W S A S D นะ W A S D อะ มันก็ไปใช้ในการเดินนะ ทุกคน อาจจะว่าด้วย อุ้ยโดนตัว ไม่เป็นไรนะคะขอโทษด้วยนะ ขออภัยขอโทษขออภัยถ้ามันโดน ตัวหรือว่าตายอะไรเงี้ยโอเค ไม่เป็นไรนะขอ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะ ผมจะสอนสเต็ป ice wall ด้วยละกัน มันมีสเต็ปหลายสเต็ปเลยที่ผมใช้อยู่ก็นั่นก็คือ อย่างเช่น ยืนตั้ง ice wall อย่างนี้ แต่ว่า ไม่ต้อง ice wall นะ มันก็ใช้สเต็ปได้หลายสเต็ปอะ เช่นกระโดด เราใช้เวลาตรงนี้กัน ขอตัวนะครับ อัดตัวละกัน ไอ้โบแบบกับหน้ากับหลังอะ อุ้ยก็นึกว่า จะผิดเรื่อง ไอ้โบกับหน้ากับหลังอะ ใครๆก็ทำได้นะ โอ้ยใจร้อน กดไอวอลอย่างนี้ นั่นถือว่าเป็นสเต็ปที่ดีเหมือนกันนะ หรือนั่งหรือตั้งไอวอลกับหน้ากับหลัง นี่สเต็ปในโทรศัพท์ไม่ได้วะ ลองดู นะครับ อย่างเช่นแบบผมจะทำตัวอย่างให้ อัดตัวมาเลย ไม่ไหวอ่ะ เฮ้ย มันพูดทำไมวะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็แค่นี้แหละครับ ไม่มีการ กระโดดไอวอล อย่างนี้นะครับทุกคนก็แค่นี้